<coughs> ฮัลโหล <coughs> โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเกม Dead by Daylight Mobile ซึ่งวันนี้นะคะเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่เราได้เล่นเกมนี้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าเราเล่นกันเป็นยังไงบ้าง เรามาศึกษากติกาสักเล็กน้อยก่อนค่ะว่าเกมนี้มีกติกายังไง
สถานการณ์เกมนี้นะคะคือการจับคน4คนค่ะมาขังอยู่ในสถานที่สถานที่หนึ่ง แล้วทั้ง4คนนะคะจะต้องออกไปจากสถานที่แห่งนี้ค่ะโดยการปั่นไฟค่ะเดี๋ยวจะให้จุดทั้ง5จุดนี้นะคะคือเครื่องปั่นไฟค่ะโดยจะต้องปั่นให้ครบ5เครื่องค่ะถึงจะออกไปสถานที่แห่งนี้ได้แต่จะออกไปง่ายๆมันก็ไม่สนุกใช่ไหมคะดังนั้นจึงต้องมี hunter ค่ะโดย hunter นะคะจะต้องไล่ล่าเรานะคะที่เป็นผู้เล่นโดย hunt นะคะจะไล่เอาค้อนทุบหัวเราค่ะโดยตีครั้งที่1ไม่เป็นไรไหวครับจานแต่พอตีครั้งที่2ปุ๊บเลยค่ะเราจะล้มค่ะพอเราล้มเขาก็จะอุ้มเราขึ้นแล้วเอาเราไปแขวนค่ะพอแขวนปุ๊บแล้วไม่มีเพื่อนมาช่วยเราก็จะตุยเย่เลยค่ะแต่ถ้าแขวนแล้วเพื่อนมาช่วยให้ดันเวลานะคะเราก็ยังเล่นเกมต่อไปได้ค่ะเกมนี้นะคะจะชนะได้ถ้ามีผู้รอดชีวิตออกไป3คนขึ้นไปค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปสนุกกับเกม เราขอแนะนำสมาชิกในทีมก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำหวานค่ะ
ชื่อโบนะครับ
สวัสดีค่ะ รวงข้าวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชัยนาค่ะ
พร้อมที่จะสนุกกับเกมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว
ไปกันเลย
เอาละค่ะ ตอนนี้เรากำลังเข้ามาในเกมแล้วนะคะ เราจะต้องเดินหาเครื่องปั่นไฟก่อนค่ะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ ค่อยๆเดินไปกัน อุ๊ย เพื่อนอยู่ตรงนี้เต็มเลย โอ้ยมุงกันเยอะเลย เราไปหาที่อื่นปั่นกันดีกว่า อยู่ไหน เครื่องปั่น ถ้าเราเดินแรงขนาดนี้แล้วฆาตกรจะได้ยินไหม เดินผ่าน อุ๊ย นี่ไง เจอแล้ว ขอปั่นเลยนะคะ
อุ้ยไม่ โอ้โห อะไรวะเนี่ย
อ้าว ทางตัน
เราเอง ลุยไม่ อะไรเนี่ย ไม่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 เธอ
ใครกด skill check พลาดอ่ะ
คือเราแบบ โอ้โห อยู่ใกล้ที่แขวนด้วย
อุ้ยไม่ ตอนนี้คือโดนไปด้วยไงน่าจะไม่ช่วยไม่ได้
ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณนะครับพี่
ตกใจหมดเลย อะไรวะ
ใช่ เอ้ยทำไมโหดจังอ่ะ อันนี้เราเพิ่งเล่นครั้งแรกจริงๆเหรอเนี่ย
อ้าว <laughs> โดนแล้วเหรอ อุ้ย อุ้ยเลือด
ทำอะไรได้บ้าง
อุ้ยเครื่องปั่น ปั่นต่อดีกว่า เออเออเออเกาหลังเกาหลังเออเออเกาหลังอย่างนั้นแหละดีมาก อุ้ยอุ้ย
โอ๊ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ เออ help help สองรอบ แสดงว่าที่โบ๊ทตายเมื่อกี้โบ๊ทดิ้นใช่ไหม <laughs>
ทำไม
เอ๊ะหัวอะไรขาวๆอยู่ตรงนั้นวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยโว้ย ฉันมาทำ
เอาแค่นี้ก็ซ่อมแล้วเอา
<laughs> พี่ตายแล้วน้ำหวานน้ำหวานน้ำหวานเหลือคนเดียวแล้วปะ
เหลือหนูแป๊บนึง
ตายหมดแล้วเหรอ4 เม็ดยังอยู่
เอวเธอดิน
ไอ้เหี้ยกูดึงแผลตัวเองอยู่มึงนะ
ดิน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 
ฉันตาย
ไม่เชี่ยกูโดนเชี่ยมันเห็นกู ไม่เข้าน้องมาเอ้า เอาชิบหาย
ในเมื่อเราตายแล้วเราไปดูมุมมองเพื่อนกันดีกว่า
ใคร มันตามมาหรือเปล่า
ทำไมมองไม่เห็นหลุมเลยวะ อยู่แถวบ้านเหรอ เข้าไปในบ้านดิ
ลองดูในบ้านดิ
เออ ข้างล่างดิ ดูข้างล่างดิ
อุ้ยตายเลยนะ
ใช่นะเข้าไปอยู่ในนี้ทำไม
เนี่ยเหรอมึง
เฮ้ยมันลงมาอย่าออกไปนะ
มันเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
เฮ้ยมันรู้ <laughs> มันรู้ได้ยังไง เมื่อกี้ เหมือนมันรู้ว่าเราอยู่ตู้นั้นน่ะ มันไม่เปิดตู้อีกตู้เลยอ่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้สนุกกันไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ